สร้างมูลค่าสื่อที่ทำลายสถิติ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆชาวไทยอย่างมาก หลังสื่อต่างประเทศ Vogue Business นำเสนอข่าวสารสรุปตัวเลขผู้ทรงอิทธิพลที่สุด หลังจบบิ๊กอีเวนต์เทศกาลหนังเมืองคานที่ประเทศฝรั่งเศส จัดอันดับยกให้นักแสดงดาวรุ่งคนไทย เบ็คกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง ยืนหนึ่งไทยแลนด์จากซีรีส์ Girl Love สร้างประวัติศาสตร์ความฮอตทะลุสื่อโซเชียลมากที่สุด จากการเลือกสวมใส่พรีเซนต์เสื้อผ้าแบรนด์ดัง Balenciaga ปรากฏโฉมบนพรมแดงเมืองคานดันมูลค่าครองความฮอตทุกโซเชียลออนไลน์เพียงโพสต์ภาพสามโพสต์ลงช่องทางสื่อของตัวเองอสร้างมูลค่ามีเดียตัวเลขให้แบรนด์ดังพุ่งทะยานไปถึง สามจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ พร้อมกับอัตราการมีส่วนร่วม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับแบรนด์ Balenciaga ของการจัดอันดับบุคคลที่สร้างมูลค่าทางสื่อมากที่สุดสำหรับงานเทศกาลหนังเมืองคานในซีซั่นนี้ โดยได้รับการการันตีอีกหนึ่งเสียงจากลีเมาหัวหน้าฝ่ายการตลาดของ Lefty ที่ได้รวบรวมข้อมูลที่เหล่าดาราและอินฟลูเอนเซอร์ที่เดินทางมาเทศกาลหนังเมืองคานต่างๆ และคำนวณจากจำนวนโพสต์ที่แท็กแบรนด์และยอดการมีส่วนร่วมในงานกล่าวว่า สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของการร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ ซึ่งโดนใจกลุ่มแฟนคลับเฉพาะกลุ่ม ชื่อเสียงของนักแสดงชาวไทย เบ็คกี้ รีเบคก้า ถูกแชร์เป็นไวรัลดังในระดับโลกทันที ไม่พอแค่นั้นสื่อชั้นนำอย่าง Vogue Business ยังทวีตข้อความแคปชั่นผ่าน X หรือ Twitter ถามแฟนๆ บนโลกออนไลน์เพิ่มเติมว่าบนโซเชียลมีเดียระหว่างเบ็คกี้ รีเบคก้า กับนางแบบตัวแม่ระดับโลก เบลล่า ฮาดิด ใครจะครองตำแหน่งผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดในโซเชียลมีเดีย จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานมากกว่ากันกลายเป็นหัวข้อกระแสดังทำให้คนทั้งโลกอยากทำความรู้จักเบ็คกี้ รีเบคก้า มากยิ่งขึ้นไปอีก ด้านการจัดอันดับจากสถิติที่น่าเชื่อของ Launchmetrics ออกมาสรุปตัวเลขเพิ่มเติมว่า นอกจากความนิยมของเบ็คกี้ รีเบคก้า ที่ดันให้แบรนด์แฟชั่น Balenciaga ยอดขายพุ่งทะยานและแย่งพื้นที่สื่อได้แล้วนั้นแบรนด์ไฮเอนด์ระดับโลกที่เธอร่วมงานอย่างสร้อยเพชรโชเพอร์และในนาม Vogue Arabia ที่มาช่วยตีข่าวโปรโมทเทศกาล Red Sea International Film Festival ที่เราจะได้เห็นเบ็คกี้ไปร่วมเดินพรมแดงเร็วๆ นี้ ก็ก่อกระแสความฮอตดึงพื้นที่สื่อมีเดียตีมูลค่าเพิ่มเติม ให้เธออีก แปดหกสอง เค เหรียญสหรัฐ รวมกับสถิติจาก Balenciaga ตัวเลขมีเดียที่เธอทำได้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐครองคะแนนความนิยมมากกว่านางแบบอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างเบลล่า ฮาดิด ซึ่งมูลค่าโดยรวมการทำงานโกอินเตอร์ครั้งนี้นักแสดงดาวรุ่งคนไทยอย่างเบ็คกี้ รีเบคก้า กลายเป็นที่จับตามองและถูกค้นหาอย่างมาก หลังดันสถิติตัวเลขสื่อมีเดียตีเป็นเงินไทย มูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทไทย นับเป็นคนไทยคนแรกที่ทำถึง สร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศที่เห็นความปังของนักแสดงไทย ในเส้นทางอุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลก